กูทงไหนในตัวเจ้าของให้ปุ๋ยมาสั่น
เดี๋ยวเบิ่งเนี่ยสิมากินกับเมาได้จังได บ้านของพี่ทำนาทำนาปลูกข้าวทุกมือ
น้องก็ทำนาเกลือ นายเกลือซื้อข้าวพี่กิน
บ้านของพี่อยู่ที่กาฬสินธุ์
น้องก็ทำนาเกลือขายเกลือเพื่อ
โอ้ยมันผสมกันดอก
เสียงกูเลยเดี๋ยว เสียงกูเลยเหยมาเลย
ของข่อยกับเจ้าเนี่ยเป็นจินทิพย์
เจ้าว่าคู่กิน
เออ
สวรรค์นรกบางสิ คู่จื้น
หมายถึงข่อยกับเจ้า
คู่จื้นว่า
เจ้าเป็นพิธีกรสมมุติว่าเจ้าเป็นหมูแหม่มสริวิภาเด้สัมผัสคู่จิ้นบีพี่แบมแพ้ว
หนึ่งสองสาม สวัสดีค่ะน้องเป็นน้องแพรวนะคะวันนี้เป็นยังไงบ้างคะมาเจอกับรายการนะ ใจเกินร้อยพาทัวร์นะคะพี่น้องค่ะ คือบอก
ถูกต้องเอาถามไปถามไป
เป็นยังไงความรู้สึกกันว่ากินกันแล้วมีคนอิจฉาบ้างไหมคะน้องแบมน้องแพรวคะ
ก็ส่วนมากไม่มีคนอิจฉานะครับ แต่ว่ามีแต่คนอยากให้เป็นจริงๆ
ค่ะ
มึงอะไร มึงอะไรอีหลีบ่
จะเป็นถามตรง <laughs> อยากได้อีหลีบอบ่เนี่ย
เอา
<laughs> ไม่พี่แพลวก็คือพี่แพลวเป็น ด้วยที่พี่เห็นนะครับ พี่แพลว
ค่ะ
ชอบผู้หญิง
ชอบผู้หญิง
ใช่พี่แพลวชอบผู้หญิง แต่ว่าแบมชอบพี่แพลวไงครับ
เอา
เจซีครับ
ค่ะ
แม่นคนบ่ครับนี่
อ่ะปาจากตึง พี่เผื่อโทษปาจากตึงว่ากูถามกันนะ อ่ะคนค่ะ
แล้ว
คนแล้วก็สวยมากด้วย
เจซี่มัก หัวหน้าบอยบ่ครับ
โอ้ย มักหมาดีกว่าค่ะ
จะ
เอามันสิกินกันได้จังไหนซีขันเบ้าของซีแหม่
อย่าง
มันสิกินกันได้จังไหนขันเบ้าของซีแหม่
โอ้ยมึงจะส่งยากเลยเถอะ
จังสี่เราบ่เป็นแต่ยืนไก่อีหลีเนี่ยคือจังน้องเขาเนี่ยเห็นบ่
นิสัยบ่ดีเขาห้ามปานนี้ก็ยังบ่ ฟังเขามีดียัง น้องหัวใจคือจังห่วงหา เกิดน้ำอำลำเกิดหอดถ้อยคำเกิดหอดแวว
โอ้ย อุ้ยเบิ้งตูสิลองให้ฟัง นิสัยบดีถ้าน้องกะลีไอ้กะบะมาก ผู้บ่ที่รักบ่ค่อยเจ้าของนั้นไงปานใด
เขาลองจังสี่ติบางหนึ่ง
อุ้ย อะไรพี่ เดี๋ยว อะไร อะไร มึงจกตากูทำไม
แล้วเบิ่งหน้าเนี่ยนะพวกเป็นแต่กินจังเป็นมันพ่อเผาถิ่มแล้วตัวรุ่นนี่
เป่าซุ่มซี่ซุ่มหาซุ่มหกไปเนาะ